มากินต้มเป็ดนำอีหล่าบ่
ส่วนที่เป็นกระดูกของเป็ดเด้อจ้า เฮาก็ต้มเอาเฮ็ดเป็นน้ำซุปเด้อจ้า
โอ้ย เต็มหม้อเลยเฮา
เป็ดนี่ก็บ่น้อยบ่ใหญ่ได้ 4 โลจ้า เต็มๆ จัดไป
บ่น้อยบ่ใหญ่แต่ 4 โลทุกคน <laughs> บ่น้อยบ่ใหญ่แต่ 4 โลเต็มๆ ป๊าด มื้อนี้
อันนี้เฮาไว้ปิ้ง ปิ้งทาบีมัน
ปิ้งทาบี
กับตัวนี้นะ โอ้ เนื้อมันเด้อ แซ่บ
เอาไปก่อน FC วะ ก็คือคิดไปคือหม้อคว่ำอีหล่าก็เลยจะเป็นโทษนะคะ ก็เลยเห็นว่ามันเริ่มสิมอดแล้ว เขาก็ต้องใช้แฮงให้เป็นประโยชน์จักหน่อยนะคะ นี่ พอคือบ่ FC บ่ บ่คือเลย เสาสยานหม้อเพิ่นคว่ำนะ หม้อต้มเป็ดเนาะ นี่
ลาบเป็ดมาสิ ทอดเอา
มากินต้มเป็ดนำอีหล่าบ่
วันเวลาหมุนเปลี่ยนเวียนไป สุขสดใส
จัดผักค่ะทุกคน จิดุยก็มาอีกเลย ทุกคนเบิ่ง บอกเลยว่าจิดุยอะมาเข้ากล้องนำอีหล่าตลอด นี่
นายนันเพิ่นนะครับ ภรรยาเพิ่น อบอุ่นนะครับ มื้อนี้ ครับ ขอขอบคุณนะครับ
ช่างสิว่า
พอกลับคืนบ้านนา บ้านนา ตาหวานได้พบน้องคืนนั้น
ไปเด้อ
ครับ พี่อิ๋วนะครับ แม่สีนุ่นสาวภูไท 500 บาทครับ เราเป็นศิษย์เก่านะครับพี่น้อง เราได้ดิบได้ดีเนาะ ได้ดิบได้ดีมาก็ย้อนดู
ทุกคนตอนนี้กำลังแบบม้วนเลย เพราะว่าแขกมาเต็มแล้วก็คือทุกอย่างอีหล่ากินหมดละ ลืมนะคะว่าสิซิมปัน FC เบิ่ง ก็คือตอนนี้หมดแล้วเนาะ คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์และกดติดตามด้วยนะคะ เดี๋ยวทุกคน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ
เธอรู้ว่าฉันรัก ก็อย่าทำให้ฉันหลง บอกมาเลยตามตรง นี่เรื่องจริงหรือฉันเพ้อ ตอนนี้ยังพอทำใจ ถ้าสิ่งที่ได้เจอ